เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ 2-3 วันมานี้มีงานเร่งด่วนอยู่หลายชิ้นที่จะต้องรีบดำเนินการ ก็เพิ่งแล้วเสร็จในช่วงบ่ายวันนี้เองครับ มีหลายเรื่องอยากจะเล่าเป็นเรื่องเบาๆให้ท่านที่สนใจในการติดตามประสบการณ์ต่างๆที่ผมมีและนำเสนอถ่ายทอดในช่องนี้ได้ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ท่านที่ลงทะเบียนเรียนวิชาข่าวกรอง สำหรับประชาชนเพื่อเท่าทันข่าวเท็จข่าวลวงเราเริ่มเรียนเปิดห้องเรียนกันตอน 8 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกา เป็นหมวดวิชาที่ 2 ว่าด้วยทฤษฎีหลักการในการวิเคราะห์ สังเคราะห์ วิพากษ์ เปรียบเทียบ วิจารณ์ แล้วก็หาข้อเท็จจริงจาก ข้อมูลต่างๆให้ แปรสภาพมาเป็นสารสนเทศเพื่อนำไปสู่การพิจารณาแยกแยะข่าวเท็จข่าวลวงอย่างชัดเจนพรุ่งนี้เราเริ่มกันนะครับ 2-3 วันนี้ท่านก็คงได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องกรณีของตำรวจไทย ที่มีการไปข่มขู่นักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์ แล้วก็กรณีต่างๆซึ่งก็เป็นเรื่องโด่งดังกัน ในขณะนี้ซึ่งผมก็จะไม่วิจารณ์อะไรหรอกครับทุกท่านก็คงทราบดีอยู่แล้ว แต่อยากจะเล่าประสบการณ์ที่มีต่อพฤติกรรมคล้ายๆกันอย่างนี้ กับตำรวจต่างชาติ ที่ผมมีประสบการณ์ เปรียบเทียบให้ฟัง การเป็นตำรวจดีหรือเลวมันอยู่ที่พื้นฐานของคนในชาตินั้นๆไม่ใช่ว่าใครจะมาคิดตื้นๆว่าจะต้องปฏิรูปอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ในขณะที่คนไทยมันก็เป็นอย่างนี้ แล้วท่านจะไปปฏิรูปตำรวจไทยได้ยังไงเพราะตำรวจไทยมันก็มาจากคนไทย ผมเล่าเรื่องการ ฝึกอบรมในหลักสูตรนายสิบตำรวจที่ผมเคยเข้าไปเกี่ยวข้องเมื่อสัก 2-3 วันก่อนให้ฟังแล้วนะครับว่า เด็กที่เข้าไปเรียนโรงเรียนนายสิบตำรวจเนี่ย เขาก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานทั้งนั้นแหละครับ มาด้วยความ เจตนาดีต้องการมีอาชีพที่มั่นคงแล้วก็มีการปลูกฝังอุดมการณ์แต่เมื่อออกไปทำงานตาม สายงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นสายงานปราบปรามสายงานอำนวยการสายงานจราจรสายงานสืบสวนสอบสวน หรือสายงานด้านตชด.ถ้าหากเขาเจอพี่เลี้ยงที่ดี เขาก็จะไม่หลงทางไปในทางที่ผิด ถ้าเขาไปเจอคนชั่ว นั่นแหละครับ เด็กที่มีจิตใจอ่อนแอไม่มีหลักคิดก็จะคล้อยตามกันไป แล้วในวงการตำรวจไทยเนี่ยประคองตัวยากครับ เพราะว่าแรงกดดันมันสูงมาก ผมจะไม่วิจารณ์ต่อเรื่องนี้นะครับ ก็จะนำเรียนให้ท่านเห็นภาพว่า อย่าไปว่าคนอาชีพนั้นอาชีพนี้เลย ทั้งหมดมันมาจากคนไทย ไม่เป็นครูเมื่อ2 วันไอ้ภูมิในการโรงเรียนไปเรียกรับทรัพย์กับผู้ที่มาประมูลเรื่องอาหารกลางวันของเด็กนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีทุจริต มีการตั้งเสาไฟราชาเทวะอะไรของมัน เอากินรีกินนอนอะไรของมันมาทำเพื่อเพิ่มราคาเพื่อจะได้ทุจริตมากขึ้นมากขึ้น ทุกคนมันมาจากคนไทยทั้งนั้นแหละครับ ถ้าเราทำให้คนไทยมีศาสนาได้สัก 10% สังคมเราจะดีกว่านี้มากมายก่ายกองครับ ในประเทศอื่นก็เช่นกันครับ ผมก็มีโชควาสนาได้รับวิบากดี ได้มีโอกาสไปต่างประเทศ ถึง 46 ประเทศ ตลอดระยะเวลา 25 ปีที่ผ่านมานี้ ผมไปต่างประเทศทุกปี ยกเว้นช่วงโควิดนี้เท่านั้นเอง ก็ได้มีโอกาสไปสัมผัส ทั้งประเทศที่เจริญแล้ว ทั้งในยุโรป ในอเมริกา แคนาดา เอเชีย แล้วก็ออสเตรเลีย ผมเห็นชัดเจนว่าสภาพแวดล้อมแต่ละประเทศที่มันต่างกัน ส่งผลต่อการปฏิบัติการของตำรวจในแต่ละประเทศนั้นด้วย ผมมีเรื่องที่ค่อนข้างเดี๋ยวนี้ก็นึกถึงแล้วก็ขบขันกันทุกทีเลยนะครับ ที่ประสบเกี่ยวกับเรื่องถูกตำรวจมาเล่นเล่ห์เหลี่ยมมาเนี่ยจากหลายประเทศ ก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรมันหรอกครับ เพียงแต่ว่าอยากจะถ่ายทอดให้ฟังว่า ในขณะที่ท่านด่าว่าตำรวจไทยมากมาย ประเทศอื่นมันก็พอๆกัน โดยเฉพาะยิ่งประเทศที่ด้อยพัฒนาในระดับใกล้เคียงกับเรา ผมว่าอยากจะเล่าสัก 2-3 ประเทศ ทั้งเวียดนาม ทั้งฟิลิปปินส์ แล้วก็รัสเซีย ประเทศพวกนี้เลวร้ายทั้งนั้น ผมก็ไปพบมา แต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าจะต้องเก็บตัวหรือเสียเงินเสียทองอะไรมากมาย มันกลายเป็นประสบการณ์ไป ซึ่งเพื่อนๆ หรือผู้ตามบัญชาที่เขาไปด้วยกันเนี่ย เขาก็อยู่ใน Facebook อยู่ใน YouTube นี่แหละ ทุกคนก็จำเรื่องนี้ได้ดี พูดกันทีไรก็ตลกขบขันกันทุกที เอาเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ ประเทศนิ่มๆหน่อย เวียดนาม ผมจำปีพศไม่ได้แล้วครับ เพราะผมไปเวียดนามประมาณสัก 4 ครั้ง ทั้งฮานอยแล้วก็โฮจิมินห์ซิตี้ มีครั้งหนึ่งอยู่ที่ฮานอย ในขณะนั้นเนี่ย ผมเป็นผู้รับผิดชอบตัดการเดินทางของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จำนวนมากประมาณ100 กว่าคน เรานำเครื่องบินบล.8 ไป2 ลำ ไปลงที่ ท่าอากาศยานที่กรุงฮานอย เนื่องจากเราไม่ได้ใช้เครื่องบินพาณิชย์ ดังนั้นก็จะต้องให้ทาง รัฐบาลฮานอยเนี่ยเขาเป็นคนดูแลเขาก็คิดค่าจอดเครื่องบิน ผมจำได้ประมาณวันละ 200,000 ยังไงนะครับ แล้วก็เขาจะต้องจัดเจ้าหน้าที่มารปภ.เมื่อเครื่องบินไป landing เรียบร้อยคณะลงมาหมดแล้ว นักบิน เจ้าหน้าที่ประจำเครื่องบินตรวจตาสิ่งต่างๆเรียบร้อยออกมาแล้วเนี่ยเขาจะซีลเครื่องบินทันที เครื่องทั้งสองลำเนี่ยจะไม่มีใครสามารถเข้าไปได้เลยจนกว่าจะถึงกำหนดการวันที่เรากลับ เขาจะจัดเจ้าหน้าที่มารักษาความปลอดภัย อย่างแน่นหนา ขาไปก็ไม่มีอะไรครับก็ฮานอยนี่ก็ไป2 ครั้ง ก็เป็นประเทศเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเจริญนะครับว่างั้นเถอะในสมัยนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ไปมาสัก10 กว่าปีแล้วล่ะ ก็เป็นประเทศที่เป็นเมืองที่ล้าหลังหน่อยแต่ก็ยังมีผู้หญิง หากิน ตอนกลางคืนก็สามารถจะหาได้เรียกได้ เราไปประชุมที่นั่น หลายวัน ขากลับ เนื่องจากผมเป็นคนที่รับผิดชอบเรื่องการเดินทาง คณะเนี่ยไปเป็นลักษณะของ VIP ดังนั้นก่อนที่เราจะถึงกำหนดการออกเดินทางประมาณสักครึ่งวัน ผมกับผู้ใต้บัญชา3 คน ก็จะนำเอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ย ไป ดำเนินกรรมวิธีเกี่ยวกับการออกนอกเมืองคือขาเข้าแล้วก็ทำกรรมวิธีอย่างนี้ ขากลับมันก็เป็นอย่างนี้ก็เหมือนกับเราเดินทางโดยเครื่องบินโดยสารธรรมดานะครับแต่ว่า คณะ VIP ก็ไม่ต้องเอาตัวไป เราเพียงแต่เอาหนังสือเดินทางซึ่งเป็นหนังสือเดินทางราชการเนี่ยก็ไปสแตมป์ พอไปถึงวันนั้นวันกลับแล้ว ก็เจอเรื่องพอดี ไอ้เจ้าหน้าที่ ตม.ของ เวียดนามเนี่ย ก็แกล้งบ่นอยู่มาเนี่ยอีกไม่กี่ชั่วโมงจะเดินทางแล้วจะทันได้ยังไงเนี่ยฉันก็มีงานเยอะแยะไปหมดเลยนะ โวยวายแต่ผมรู้แล้วครับมี ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเขาก็บอกได้ที่นี่มันอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นมีวิธีการแก้ถ้ามันเล่นแบบนี้ต้องเจออย่างฉันนี่ ก็รู้แล้วครับมันต้องการเงิน เพราะพวกนี้มันหิวเงิน ผมก็แค่เอาแบงค์20 ดอลลาร์เนี่ยใส่ไปในหนังสือเดินทาง แล้วก็ยื่นให้มันดู ถามแกล้งถามดังๆให้เพื่อนมันได้ยินนะว่าอย่างนี้ถูกไหมไหนเราช่วยลองตรวจดูสิ ปรากฏว่าพอมันเอาไปเปิดปุ๊บเห็นแบงค์20 <laughs> มันชัก เข้าไปใต้โต๊ะเลยทั้งที่เพื่อนมันนั่งอยู่ห่างกันว่าสัก 3-4 ฟุตเท่านั้นแหละเพราะมันเป็นแถวอะครับเพื่อนมันไม่เห็นหรอก ไอ้ตัวนี้พอแฮปเงินไปแล้ว ตอนนี้ก็ชัก โอภาปราศัย โยไปสแตมป์เองก็แล้วกันนะคือมันขี้เกียจทำ book มันเป็นร้อยใช่ไหม มันก็บอก you เอาไปสแตมป์เองมันเอาก็เอาเบาะเอาตาสแตมป์ไปให้ ผมก็ เอาเบาะนั่นแหละ เอาตาสแตมป์มา เอาไว้ที่โต๊ะข้างหน้าเป็นโต๊ะใหญ่ก็ให้ลูกน้องให้นั่งสแตมป์ให้มันให้มาได้ตีตามไปเลย ปุ๊บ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 เสร็จก็เรียบร้อยไปไม่มีปัญหาเลยเลย พอสแตมป์เสร็จแล้วเนี่ยรอสักพักหนึ่งคณะเขาก็มาเพราะมันเป็นการดำเนินการตามกำหนดเวลาคณะ ใหญ่เนี่ยก็มีทางการเวียดนามก็จัดรถนำมาเรียบร้อยเป็นการอารักขาแล้วก็เป็นการให้เกียรติ มาถึงปุ๊บเอกสารเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ต้องไปรออะไรแล้วก็เข้าไปที่ รันเวย์พอเครื่องบินจอดอยู่ใกล้ๆก็เดินไปก็ขึ้นเครื่องบล.8 กลับมา อันนี้ก็เป็นครั้งหนึ่ง ก่อนหน้านั้น ในช่วงที่รัสเซียเปิดประเทศใหม่ๆน่าจะเป็นสมัยรัฐบาลของนายเยลซิน นานมากเลยครับผมไปรัสเซียประมาณ4ครั้ง ไปครั้งแรกๆตอนเขาเริ่มเปิดประเทศเนี่ย จำได้เลยว่า เงินเฟ้ออย่างมากมายทีเดียว ค่าตั๋วดูบัลเล่บอยชอย ที่กรุงมอสโกเนี่ย คิดเป็นเงินนับแสนรูเบิลแต่ถ้าคิดเป็นดอลลาร์ นิดเดียวเพราะประเทศมันล่มสลายหมดเลยทุกอย่างนั้นเรระนาดหมด ไปพักที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ก็มีโรงแรมใหญ่ที่นั่น เขาก็ตอนเช้าก็มีอาหารปรากฏว่า อาหารเช้าก็เป็นแบบอเมริกันบุฟเฟ่นั่นแหละแต่ว่าคุณภาพต่ำมากผักก็เป็นผักแบบหรูๆผักแมลงเจาะทั้งนั้น ก็แกล้งถาม ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารที่นั่นที่เข้าเกาะไปกับเราบอกเอ้ยผักดีๆนะขนาดโรงแรมชั้นดีแบบเนี้ย ยังไม่มีผักดีๆกินเหรอเขาก็บอกว่า ผักดีๆของดีๆเขาส่งออกไปนอกหมด ในประเทศเขาก็เล่นแบบนี้แหละ และตอนที่ไปดูบัลเล่ที่บอยชอย ปรากฏว่า ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารก็บอกว่าอย่าไปหวังดูอะไรมากมายนะเพราะนักบัลเล่เก่งๆเนี่ยเขาไปยุโรปตะวันตกหมด ไอ้ที่อยู่ในรัสเซียจริงๆเนี่ยก็ประเภท มือวาอันดับสองหรือไม่ก็พวกหางแถวไปไหนไม่ได้เพราะไปต่างประเทศไปยุโรปตะวันตกไปอเมริกาเขาได้เงินตอบแทนเยอะมาก และอย่างที่เรียนแล้วว่าเขาก็หิวเงิน รายได้เศรษฐกิจเขาตกต่ำหมดเขาก็อยากออกไปนอกประเทศ ก็เป็นอย่างนี้เองครับ จำได้ ครั้งนั้นอะผมจำไม่แน่ใจว่าไปครั้งที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนั้นอะ เราไป2เมืองก็คือไปลงที่มอสโกแล้วก็ต่อไปเส้นเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กจากนั้นก็เดินทางกลับมาที่มอสโกแล้วก็ กลับ กรุงเทพ ไปที่มอสโกตอนขาไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ผ่านกันเรียบร้อย แล้วก็มีการปฏิบัติราชการที่นั่นจากนั้นก็เดินทางไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเป็นสายการบินภายในประเทศของเขาฉะนั้นการ ตรวจตราต่างๆก็ไม่ได้เคร่งครัดอะไรมากมายนักเพราะอยู่ในประเทศเดียวกัน จากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยก็กลับมาและเตรียมเดินทางกลับประเทศไทยตอนนี้นะครับมีเรื่องแล้ว มีสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ก็เป็นข้าราชการระดับสูงเหมือนกัน ตอนที่เข้าไปสแตมป์เพราะตอนนั้นอ่ะ เจ้าหน้าที่ของเราอำนวยความสะดวกไม่ได้ ไอ้ตม.มันก็เรียกคนคนนี้เข้าไป บอกว่าเฮ้ย you พาสปอร์ตมีปัญหานะขอเชิญที่นี่หน่อยนะ คุณผู้หญิงท่านนั้นก็เลิกลากแล้ว แล้วพอเข้าไปในห้อง ผมเป็นผู้รับผิดชอบผมก็จะเดินตามเข้าไปมันกันทันทีบอกไม่ต้อง เองไม่ต้องอยู่ข้างนอก อ้าวเฮ้ยมีเรื่องแล้ว ผมก็ไปบอกผู้ช่วยบอกเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยที่เข้าไปดูแลโดยสะดวก บอกน้อง ไอ้นี่มันเรียกคุณผู้หญิงคนนี้เข้าไปทำไมก็ไม่รู้นะน้องช่วยไปดูหน่อย ผมเข้าไม่ได้ครับระบบระเบียบมันอะไรวุ่นวายหมดไอ้นี่ไม่รู้เรื่อง ผมไปถามผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเขาก็อยู่แถวนั้นพอดีพอเขาทราบปุ๊บ เขาเดินเข้าไปในห้องนั่นเลย ไม่ต้องขออนุญาตใครหรอกครับไอ้พวกนั้นอ่ะมันเรียกพวกมันมา 6-7 คนมันลุมเลยนะ เพราะว่าตอนที่คุณผู้หญิงเดินเข้าไปในห้องเนี่ยผมเห็นมันเรียกพวกมาเต็มเลย ผมเรียบร้อยแล้วในงานเนี่ยมันเล่นแน่นอนแต่ก็ไม่รู้มันจะเล่นไม้ไหน ปรากฏว่าคุณผู้หญิงท่านนั้นก็กลัวมากแทบจะร้องไห้แหละครับเพราะว่ามันเล่นสภาพแวดล้อมข่มขู่อย่างแรง ปรากฏว่าพอช่วยทูตฝ่ายทหารเขาเดินเข้าไปเนี่ย คุยกับมันไม่ถึง5 นาที มันเดินออกมาจากห้องหมดเลย ทุกคนที่มันเข้าไปมันเดินออกหมด แล้วเขาก็พาคุณผู้หญิงท่านนั้นออกมา ผมก็แปลกใจทำไมมันง่ายอย่างนี้ บอกน้องทำยังไง ผมจ่ายไป100ครับ ให้มันไป$100แม่งเลิกเลย ปรากฏว่ามันเกิดเหตุเพราะว่าไอ้ตอนที่ขาเข้าเนี่ย จะเป็นเพราะเลินเล่อหรือว่ามันตั้งใจวางยาไว้ก็ไม่ทราบ การสแตมป์เนี่ยของบุ๊กของท่านผู้หญิงคุณผู้หญิงคนนี้ มันผิดพลาดไป ขาออกเนี่ยมันก็เกี่ยงเลยว่านี่ตรงนี้ไม่ใช่เป็นยังไงทำไมอย่างงู้นอย่างนี้เปล่าแล้วครับมันวางยาไว้ เพื่อจะตบทรัพย์เท่านั้นเอง จากประสบการณ์อันนี้ไง ผมก็เลยมาใช้ที่เวียดนามที่เล่ามาตอนแรกแล้ว ไอ้เวียดนามเนี่ย20 ดอลลาร์จบเรียบร้อยหมด มันไม่สแตมป์ด้วยคุณไปเอาสแตมป์เองก็แล้วกัน อันนี้เป็นประเทศที่สองนะ ก็น่าขบขันดีเหมือนกัน แต่ตอนนั้นท่านคิดดูนะ ถ้าท่านเป็นคุณผู้หญิงคนนั้นแล้วถูกไอ้ตำรวจรัสเซียมันเรียกเข้าไปลุมกันอย่างเนี้ย รับรองได้ว่า ตกใจน้ำตาตกแน่นอนเลยครับ สองประเทศนี้ก็ค่อนข้างจะแสบ แต่แสบที่สุด ต้องฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ผมไปก็ประมาณ3ครั้งได้ ตำรวจฟิลิปปินส์นี่เลวที่สุดตั้งแต่พบเห็นมาในการเดินทางไปต่างประเทศเลย มันเลวร้ายจริงๆ พอเครื่องบินลงที่ท่าอากาศยานที่กรุงมะนิลาด้วยท่าอากาศยานนี่ก็เป็นกองทัพอากาศเขาก็ตั้งที่นั่นก็เหมือนกับดอนเมืองเราเนี่ยนะครับ มีทั้งฐานทัพอากาศ มีทั้งเครื่องบินพาณิชย์ก็ใช้ที่เดียวกันแต่แบ่งคนละโซนเท่านั้นเอง พอไปถึงเขาก็มีรถนำมา ก็นำคณะไปที่โรงแรมที่จองเอาไว้ นี่ผมก็เพิ่งตอนนั้นเพิ่งมาครั้งแรกจำได้ ก็บอกว่ากลางคืนเนี่ยเราไม่มีอะไรนี่นะ เราไปเที่ยวกันไหม ชวนเพื่อนๆ รุ่นน้องบ้าง คุณชาบ้างที่ไปด้วยกัน ประมาณสัก 4-5 คน บอกไปสิอยากดูเหมือนกันมีอะไรบ้าง พอพักพวกเขาอยากจะไป ผมก็ไปถามไอ้ตำรวจรถนำว่าโยเฮ้ยคืนนี้พาไปเที่ยวได้ไหม อยากดูซิมันเป็นไงบ้าง แล้วเขาว่ามีจัมบะ ที่มะนิลานี่เหรอ โอ้ได้สบายเลย เดี๋ยวพวกยูนะ ตอนทุ่มหนึ่งนะมารอที่ล็อบบี้ เดี๋ยวจะเอารถมา รับไป ก็มาบอกกัน ดีแฮะ เข้ากลางคืนไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย ก็ไป ปรากฏว่าทุ่มหนึ่ง มันเอารถมา4คัน รถสายตรวจตำรวจนี่แหละครับ พวกเราก็มี 4-5 คนเท่านั้นทำไมเอารถมาเยอะจัง ตอนนั้นก็สงสัยแล้ว แต่ก็เดาไม่ถูก เพราะไม่นึกว่ามันจะแสบขนาดนั้น ผมก็นั่งไปกับรถคันหน้าเป็นคนติดต่อใช่ไหม ระหว่างที่ มันขับรถมาเนี่ยไปที่ที่หมายเนี่ย ผมเห็นมันไปแซวผู้หญิงเขาขับรถจี๊ปข้างๆเนี่ยนะ มันใช้ไอ้เครื่องขยายเสียงในรถมันอะแซวผู้หญิง แล้วก็บีบแตรเป็นเหมือนกับไปล้อเขาไปแซวเขาแหละว่างั้นเถอะ เห็นแล้วบอกโอ้อะไรของมึงมันแต่งเครื่องแบบด้วยทำไมมึงทำอย่างเงี้ย ก็ดูแล้วโอ้โหมันแสบแฮะ เพราะว่าตำรวจฟิลิปปินส์เนี่ยแสบจริงๆครับ เป็นทั้งผู้ร้ายทั้งโจร บางทีมันก็จับชาวบ้านเรียกค่าไถ่เอาดื้อๆ พอดีเห็นฤทธิ์มันก็เลยนึกออก อ๋อ มันอย่างนี้นี่หว่า ไปจุดแรก ก็ไปที่ โรงจำบะ โรงจำบะของฟิลิปปินส์เนี่ย มันเล่นตลอดเลย ไม่มีการหยุดพัก คือชุดนี้มาบางทีก็เป็นชุดกะลาสี บางทีก็เป็นทาซานเป็นเจนอะไรพวกเนี้ย แต่แล้วก็มาถึงก็เต้นไปเต้นมาก็แก้ผ้าไป สักชุดหนึ่งประมาณสัก10 นาที แล้วก็เข้าฉากไป แล้วชุดใหม่ก็มา เป็นทหารบ้าง เป็นทหารเรือบ้าง อะไรพวกนี้นะครับ หมุนกันไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็เบียร์มันก็ถูก เบียร์ซานมิเกลตอนนั้นผมจำได้ขวดละ6 บาท รสชาติก็ไม่มีอะไร มันจืดๆนะ ไม่เหมือนเบียร์สิงห์เราหรอก เราก็กินขวดละ6 บาทนะ ก็กินกันไม่ต้องเลี้ยงเลย มันก็มีครั้งหนึ่ง ไอ้ผู้หญิงเนี่ยมันแต่งเป็นชุดกะลาสีใช่ไหม มันออกมาเต้นแก้ผ้าแล้วเสร็จแล้วมันก็เดินลงมา จากเวที มันลงมาข้างล่าง มันก็ปีนขึ้นไปบนโต๊ะไอ้ข้างๆ ไอ้พวกฝรั่งมันนั่งอยู่ มันปีนขึ้นไปบนโต๊ะ แล้วมันก็ยกเท้าเนี่ยไปลูบหัวฝรั่ง <laughs> เฮ้ย พวกเราก็ชักตกใจ เฮ้ย มันจะขึ้นโต๊ะเราหรือเปล่าวะเนี่ย ฮะ พระเพลิกระจายหมดนะ ไม่ไหวนะ จริงครับ ไอ้ฝรั่งชอบใจใช่ไหม ดีใจแจกทิปกันใหญ่ เอาควักเงินให้ใหญ่เลย มันก็ลงมา เดี๋ยวมันก็เดินมาที่โต๊ะเรา <laughs> ไม่เอา ไม่เอา ไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้น เอ็งเต้นที่พื้นนะ ดีแล้วล่ะ แต่ว่าให้สตางค์มันไป เป็นเงินทิปไหนๆมันก็มาแล้ว เสร็จแล้ว ตอนดึก ไอ้ตำรวจก็ชวนโยหิวไหม เดี๋ยวไปกินอะไรกันต่อไหม ไปสิ ทำไมไม่ไป ไม่รู้จะทำอะไร ไปถึงปุ๊บ ตอนนี้มันไปพาไปอีกร้านหนึ่ง เป็นร้านเหมือนกับบาร์เหมือนกันครับ ก็มีผู้หญิงสามผู้หญิงหากินนะว่าง่ายๆ อยู่ในนั้น พอไปส่งนั่นอ่ะ มันก็ปล่อยพวกเรา 4-5 คนเนี่ยไปนั่งอยู่โต๊ะหนึ่ง แล้วมันก็หายไปไหน ผมก็นึกว่ามันคง กลับไปก่อนมั้ง เดี๋ยวคงมารับนะ เพราะว่าบอกว่าประมาณสัก ตอนกี่โมงเนี่ย ก็จะให้มารับจะกลับแล้วล่ะ มันก็ไปกันหมด เราก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ทานอาหารกันไปนะ พอตอนดึกแล้วจะกลับแล้ว เรียกเขามาคิดเงิน ราคาข้าวอาหารทั้งหมดเนี่ยประมาณ 6,000 กว่าบาท ผมจำแม่น คือเงินเปโซก็ประมาณเปโซละบาทนั่นนะครับ 6,000 กว่าบาท เฮ้ย เรากินนิดเดียวนะ ส่วนมากก็เป็นเบียร์ซานมิเกลเนี่ยที่ว่ามันราคาไม่เท่าไหร่นี่เราก็กินสัก10 กว่าขวดเท่านั้นแหละไม่ได้เยอะอะไรเลย ไอ้เจ้าเด็กบอยที่มาคิดเงินบอกของยูเนี่ยไม่กี่ปังหรอก แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ตำรวจมันกิน บอกอ้าวตำรวจมันกลับไปแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ มันพาไปนี่มึงนั่งกันเต็ม มันพาเพื่อนมาหลายคันเนี่ยเพราะว่ามันจะชวนกันมากินฟรี ตกลงเราต้องจ่ายตังค์ให้มันเนี่ยเพียบเลยนะ มันกินกันกองพะเนินเทินทึกเลย <laughs> นึกแล้วก็ขำเว้ยโดยไอ้ตำรวจปินแม่นเล่นซะแล้ว แล้วมันก็พาเราไปกลับ แล้วก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรมันหรอกครับ ก็ไม่ได้เตรียมกันไว้ ไม่ได้ตกลงกันไว้ก่อนเนี่ยมันพาเรามา มันก็ต้องกินฟรีสิแต่ว่าก็ไม่ได้เอาสตังค์อะไรเราเป็นค่าแรงนะ แต่มันกินเราเยอะเลย กินอาหารนั่นแหละครับ <laughs> ว่างั้นเถอะ เพราะว่าพวกผู้หญิงฟิลิปปินส์เนี่ยอย่าว่าแต่ผู้หญิงทำงานกลางคืนเลย คนดีๆเนี่ยนะครับเขาก็ชอบคนไทย ก็คืนนั้นอะผมก็ไปเจอ สาวคนหนึ่งเขาอยู่มหาวิทยาลัยซานโตโทมัส เขาเรียนแค่ปีหนึ่งและกลางคืนเขามาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟเหมือนกับเด็กเชียร์เบียร์บ้านเรานะครับสวยแต่ใครหิ้วก็ได้ เขาชื่อจิงกี้ ก็ไม่ได้หิ้วเขามาหรอกแต่ก็คุยกันสนุกแล้วก็ตอนหลังเขาก็ให้ที่อยู่เขามาผมก็ไปหาเขาที่บ้านทีหลังเรื่องนี้อีกยาวนะผมไม่เล่าตอนนี้ผมจะเล่าเรื่องวีรกรรมวีรเวรของไอ้ตำรวจฟิลิปปินส์ พอเขามาส่งที่โรงแรมมันถามอีกอยู่พรุ่งนี้ไปไหมเขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยบอกมึงอีกทีแล้วกันขอดูก่อน <laughs> กลัวมันเอาไปฟันอีกก็ พวกเราก็มาคุยกันนึกถึงเรื่องนี้ทีไรก็ขำกันทุกที ตำรวจ ตม.เวียดนาม ตำรวจตม.รัสเซียแล้วก็ตำรวจของฟิลิปปินส์แสบแบบนี้เอง ไม่ลึกแต่ตำรวจอเมริกันเนี่ยแสบลึก ท่านคงไม่ทราบนะครับถ้าท่านดูหนังเนี่ย ท่านคงเห็นตำรวจอเมริกันเขาชอบใส่ถุงมือดำๆผมไปนิวยอร์ก 2 หรือ 3 ครั้งจำไม่ได้ละนะ ปรากฏผมก็ถามเพื่อนเหมือนกันบอกเฮ้ยทำไมตำรวจอยู่มันต้องใส่ถุงมือวะ มันบอกข้างในถุงมือนั่นแหละสนับ เพราะถ้าหากไม่ใส่ถุงมือใส่สนับชกเนี่ย เดี๋ยวมันมีกล้องเกิ้งอะไรเดี๋ยวมันเป็นเรื่อง เขาก็ใส่ซ่อนสนับไว้ในถุงมือดำๆมันมีเหล็กอยู่ และตำรวจอเมริกันเนี่ยถ้าเขาเรียกแล้วเนี่ยอย่าดุกดิกเป็นอันขาดเลยนะ มันยิงตายนะครับยิงเรื่อยๆเพราะตำรวจมันก็กลัว นิวยอร์กเนี่ยเป็นเมืองที่น่ากลัวที่สุด เหนือกว่าฮานอยเหนือกว่ามะนิลา ผมไปประชุมที่นั่นหลายวัน เห็นรถหวอตลอด เห็นตำรวจเรียกตรวจคนแล้วก็ต้องเวลาเขาเรียกเนี่ยมือท่านเนี่ยจะต้องอยู่บนพวงมาลัย ตำรวจเขาลงมาเนี่ยเขาจะเอามือขวาจับด้ามปืนมือซ้ายเขาก็ชี้สั่งอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามดุกดิกนะ พอเขาเข้าที่แล้วเนี่ยปุ๊บเขาก็บอกเองออกมาออกมาเสร็จแล้วก็ เอามือวางบนหลังคารถแบบท่านดูในหนังที่ผมเห็นชัดทุกขั้นตอนผมยืนดูเขาว่ามันเป็นยังไง <laughs> เอามือทางวางไปที่หลังคารถ แล้วถ้าเขาสั่งให้หยิบลายเส้นหยิบอะไรมาเองก็ต้องค่อยๆหยิบช้าๆไม่งั้นเขายิงเอานิวยอร์กนี่มันตำรวจเนี่ยบางย่านตำรวจไม่กล้าเข้าอย่างเช่นด้าน เวสต์ไซด์หรือทางย่านบลองซ์สมัยก่อนนะครับยุคนี้ผมไม่ได้ไปต้อง ครั้งหลังสุดก็ประมาณ 7-8 ปีมาแล้วนะครับ เขาก็กลัว แล้วก็เขาก็ต้องระวังแต่ว่าตำรวจอเมริกันเนี่ย ยิงใครตายโอกาสจะเอาผิดยาก เพราะว่ากฎหมายเขาเนี่ย เขาป้องกันตำรวจด้วย ลักษณะอย่างนี้มันแตกต่างกันไป สุดท้ายที่ประทับใจตำรวจสต็อกโฮล์ม ผมไปเรียนสต็อกโฮล์มที่ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสวีเดน หลักสูตร International Crisis Management ผมก็ไปเจอแม่บุญธรรมผม ชื่อแม่ซัชชา ซึ่งผมเล่าหลายครั้งแล้วใน YouTube ช่องนี้ แต่ก็บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าผมไปแต่ผมก็เจอ แม่บุญธรรม คือเขาเป็นคนสวีดิชนั่นแหละครับ แต่ว่าถูกอัธยาศัยกัน ท่านมาพบผมเดินข้างถนน ท่านก็ชวนคุยเห็นแต่งเครื่องแบบ ทหารไทยแต่งเครื่องแบบสวยมีสายเสอะไรว่าสีเหลืองสีเขียวตัดกันอุตลุด ทักไปทักมาท่านรู้เป็นคนไทย ท่านบอกว่าท่านชอบเมืองไทย ท่านมาภูเก็ตหลายครั้ง แล้วก็ศรัทธาต่อในหลวงไทย ท่านก็เล่าให้ฟังว่าสวีเดนก็มีในหลวงเหมือนกัน แล้วก็เล่านู้นเล่านี้เสร็จแล้วถูกคอกัน ท่านก็ชวนผมไปที่บ้านบ่อยๆ วันหนึ่งผมก็นัดท่าน ท่านจะชวนไปตลาด ผมก็นัดท่านที่สวนสาธารณะ ปรากฏว่าผมก็นั่งรอที่เก้าอี้ ท่านเดินมาแต่ไกลท่านอายุต้อง 88 ท่านเข็นไอ้รถเข็น4ล้อตกตึกตึกตึกมาผมดีใจ ผมก็เลยวิ่งไปหาท่าน ลืมไปว่ากล้องถ่ายรูปผมเพนแท็ก อยู่ที่เก้าอี้ พอวิ่งไปปุ๊บอ้าวกล้องลืมออกมาแฮะ ก็รีบกลับไปกล้องหายแล้วครับ ท่านก็เลยพาผมไปแจ้งความตำรวจ ตำรวจสวีเดนนั่ง แบบหงอยเลยอยู่ที่โรงพักอ่ะ มีตำรวจแต่งเครื่องแบบอยู่2คนและอีก2คนเป็นแต่งกายพลเรือนก็คงอาจจะเป็นลูกจ้าง ผมก็ไม่ได้หวังว่าจะได้คืนหรอก แต่ว่าแม่ชาชาบอกว่าเดี๋ยวไปแจ้งความเขาจะได้บอกไปตามโรงจำนำ แล้วผมก็อยากดูว่ากระบวนการเขาเป็นยังไง ผมก็เดินไปตามไป เขาก็บอกรูปพรรณอย่างนั้นเนี่ยเขาก็จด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 ไป แล้วก็ บอกว่าเดี๋ยวอยู่รอฟังข่าวกัน ผมไม่คิดจะได้คืนหรอก แต่ก็เห็นโอ้มันไม่มีงานเลยจริงๆ ที่นั่นน่ะ อาชญากรรมน้อยมากทีเดียว ตำรวจหงอย ตำรวจจราจรเขาไม่มีนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีปัญหาจราจรอะไร ก็โรงพักนั้นก็มีตำรวจแต่งเครื่องแบบอยู่2คนอย่างที่เรียนแล้วเนี่ย ก็ น่าศึกษาว่าเขาเป็นยังไงยังไง นอกจากเรื่องพวกนี้ผมก็เจอตำรวจอีกหลายกรณีอย่างที่บาร์เซโลนา แล้วก็ ใน ที่เดนมาร์กก็เคยมีเรื่องมีราวต้องไปหาตำรวจเหมือนกัน แต่ว่า เล่ามาหลายประเทศแล้ว ก็เพียงแต่ว่าอยากสรุปว่า ตำรวจแต่ประเทศเนี่ยเขาก็มี character ของเขา เป็นไปตามแบบแผนค่านิยม แล้วก็ทัศนคติของคนในชาตินั้นๆ ดังนั้นได้ใครที่มาด่าว่าตำรวจไทยที่มาตบทรัพย์นักท่องเที่ยวอะไรเนี่ยมันก็เลวจริงๆ ไม่ใช่ไม่เลว แต่ไม่ใช่เฉพาะแต่วงการตำรวจ เพราะตำรวจไทยก็คือคนไทย คนไทยมันเป็นอย่างนี้ คนไทยเห็นแก่ตัวมักได้ไม่มีศีลไม่มีธรรม เอาคนไทยไปบวชเป็นพระ ท่านก็ดูสิ พระภิกษุจำนวนมากมาย ก็ไม่อยู่ในศีลในธรรม สุดท้ายก็ดูไอ้เจ้าอะไรนะ ไอ้ที่มันไปเจอพระเพลอะขุดเขิดอะไรมาเป็นพระปลอมอะไรทำนองนั้นแหละ แล้วก็มีหลายแห่ง บางแห่งก็หลอกเอาเงินมนุษย์ อย่างที่ปทุมธานีท่านก็คงรู้อยู่แล้ว ไอ้วัดจานบิน มันเล่นเงินอย่างเดียว พวกนี้มันไม่มีศีลมีธรรม มันไม่มีศาสนา เพียงแต่ว่ามันเข้าไปอาศัยพุทธศาสนา แฝงเร้นเพื่อทำความชั่วเท่านั้นเอง ไม่มีเจตนาจะเล่าเรื่องอะไรหนักหนานะครับ วันนี้เห็นพูดกันเรื่องตำรวจมาหลายวันแล้ว ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังบ้าง ก็เท่านั้นเองครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ